คุณเฟิร์นเขาเป็นประธานบริษัท วีคิดสมาย
คุณเฟิร์น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น
ท่านประธานช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
เธอกระจอกขนาดนี้เลยเหรอออม
นี่200,000พอไหมค่าข้าว
น้องดาววีคิดสมาย
เธอแต่งตัวอะไรของเธอมาเนี่ยอ๋อมแอม
ใช่ บ้านนอกจริงๆเลย มาเลี้ยงรุ่นทั้งทีเธอแต่งตัวแบบนี้มาได้ยังไง
ก็แถวบ้านเวลามีงานเลี้ยงฉันก็แต่งตัวแบบนี้แหละ
งานเลี้ยงหรือว่าเอาควายปล่อยทุ่ง
แล้วฉันแต่งตัวแบบนี้นั่งร่วมโต๊ะกับพวกเธอไม่ได้เหรอ
ยังมีหน้ามาถามอีก ดูเธอแต่งตัวสิ แล้วดูฉันแต่งตัว ปานัน เธอไปนั่งตรงนู้นเลยนะ ส่วนฉันจะนั่งตรงนี้
ได้ไงอะบีมฉันก็ลูกเจ้าสัวทำไมฉันต้องไปนั่งใกล้ยายอ๋อมแอมด้วย
แต่พ่อฉันคือด็อกเตอร์ดนัย บ้านฉันก็รวยไม่แพ้เธอหรอก ปานัน เสียสวัสดีค่ะ
เสียสวัสดีค่ะ
เซียสวัสดีค่ะ
อะไรของเธอเนี่ยอ๋อมแอมไปนั่งตรงนู้นเลยนะอย่ามานั่งใกล้ฉัน ปาหนันบีมมานั่งสิจะรออะไร
ค่ะ
ค่ะเสีย
เสี่ยวันนี้ทำไมเสี่ยดูอารมณ์เสียจังคะ
ก็บริษัทผมอะสิมีปัญหานิดหน่อยเสนองานแล้วไม่ผ่านนี่ถ้าผมไม่ได้งานนี้นะบริษัทผมแย่แน่ๆเลยปาหนันคุณบอกให้คุณพ่อคุณช่วยผมหน่อยได้ไหม
ตอนนี้ป้าหนันกับคุณพ่อมีปัญหากันอยู่อะค่ะไม่ได้คุยกัน
อุ๊ย ไม่อยากช่วยก็บอกมาสิ พวกลูกแง่ หวังพึ่งแต่มรดกพ่อ ก็อย่างนี้แหละค่ะเสีย
อ๋อเหรอพวกตระกูลเศรษฐีใหม่เห่อเงินก็อย่างนี้แหละค่ะเสี่ย ไม่รู้หรอกว่าธรรมเนียมตระกูลเจ้าสัวเป็นยังไง
เออ นี่พวกเธอทำไมชอบแซะกันจังเลยอะตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะ
อย่าสอด
เออขอโทษแล้วกัน
เอาละเอาละเอาละ บีม คุณคุยกับดร.ดนัยให้ผมหน่อยได้ไหมท่านเป็นคนใหญ่คนโตในวงการธุรกิจไม่ใช่เหรอ
เออ จริงๆบีมก็อยากช่วยนะคะ แต่
แต่ว่าเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนหาข้ออ้างอะไรดีอะบีม
ปานัน ถ้าเธอไม่หุบปากซะบ้างนะ ฉันจะเอาซาลาเปา อุดปากเธอ
สรุป ฉันเดือดร้อน ไม่มีใครคิดจะช่วยฉันบ้างเลยใช่ไหม
เออเสีย เสียต้องใช้เงินเท่าไหร่เหรอคะ
เธอถามทำไมอะออมแอม มีโทรศัพท์ iPhone ที่ได้ก่อนเถอะ ค่อยคิดช่วยเหลือคนอื่น
มันก็คงจะแค่ถาม เพื่อให้มันดูดีนะสิ
พอแล้วพอแล้ว ออมแอม หัดเจียมตัวซะบ้าง แค่ได้มานั่งร่วมโต๊ะก็ถือว่าเป็นเกียรติกับเธอแล้วนะ
ขอโทษค่ะเสีย
เอ๊ะ แล้วนี่ทำไมเฟิร์นกับออมยังไม่มาอีก
นั่นน่ะสิ ไม่ได้เจอกันตั้ง5 ปี ไม่รู้ว่ายายเฟิร์นกับยายออมทำมาหากินอะไร
สวัสดีนะทุกคน
เฟิร์น
เฟิร์นหวัดดีนะ
เพลิน เธอแต่งตัวดีขนาดนี้เลยเหรอ
ก็นิดหน่อยอ่ะ
คุณเฟิร์นนั่งนี่เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เฟิร์น เธอทำงานอะไรอะทำไมไม่เห็นติดต่อกับเพื่อนฝูงบ้างเลย
เฟิร์น คุณยังโสดอยู่หรือเปล่าครับ
เสี่ย ถามอะไรอย่างนั้นล่ะ หรือว่าความลับของเสี่ยจะ return อีกครั้ง
เรื่องโสดขอยังไม่ตอบนะ ส่วนเรื่องงานฉันทำงานอยู่ที่บริษัทวีคิดสมาย
ฮะ บริษัทวีคิดสมาย
ฮะ บริษัทวีคิดสมาย แล้วเธอตำแหน่งอะไรหรอเฟิร์น
เสี่ย ทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนั้นด้วยอะคะ ฮะบีม
โถย ก็วันๆเธอมัวแต่เกาะพ่อเกาะแม่กิน เลยไม่รู้ว่าโลกภายนอกเขาเป็นยังไง
บีม เดี๋ยวโดนไส้กรอกยัดปากเลย ก็ฉันไม่ได้ทำธุรกิจอ่ะ ฉันจะไปรู้ได้ยังไง
โอ้ย ก็เจ้าของบริษัทวีคิดสมายเขามาซื้อหุ้นบริษัทของพ่อฉันตั้ง 55% ถือว่าเป็นหุ้นใหญ่ของบริษัทดร.ดนัยเลยนะ
โอ้
ก็บริษัทวีคิดสมายนี่แหละที่ผมไปยื่นงานหลักร้อยล้าน แล้วไม่ผ่านสักที เฟิร์น สรุปคุณทำงานตำแหน่งอะไรอ่ะ แล้วพอจะช่วยผมได้บ้างไหม
เออคือ
บอกมาสิเฟิร์น คุณทำงานตำแหน่งอะไร
คุณเฟิร์นเขาเป็นประธานบริษัท วีคิดสมาย
ฮะ ท่านประธานบริษัทวีคิดสมาย คุณเฟิร์น สวัสดีค่ะ
ฮะ ท่านประธาน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น
ท่านประธานช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ถือว่าช่วยลูกนกลูกกานะครับ
เฟิร์น สวัสดีนะ
จริงๆแล้วพวกเธอไม่ต้องยกมือไหว้ฉันก็ได้นะ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกัน
ไม่ได้นะครับท่านประธาน ท่านประธานอยู่สูงกว่าพวกเรา และที่สำคัญท่านประธานต้องช่วยเหลือผมนะครับ ถ้าไม่ได้งานนี้บริษัทผมจะแย่เสียหน้าแล้วผมก็จะอายเพื่อนนะครับ
เสี่ย เสี่ยเอาอะไรมาวัดว่าฉันอยู่สูงกว่าคนอื่น เป็นเพราะเสื้อผ้าที่ฉันใส่หรือเพราะตำแหน่ง
มันก็ทั้งคู่แหละครับท่านประธาน
ขอโทษนะเพื่อนๆ ที่เรามานั่งทานอาหารกันเนี่ย หารกันคนละเท่าไหร่เหรอ พอดีฉันจะได้เตรียมเงินถูกอะ
เตรียมเงิน <laughs> อย่างเธอน่ะเหรอ ถ้าไม่มีเงินอ่ะบอกฉันได้นะ เดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง เพราะขนาด iPhone อ่ะฉันยังซื้อแจกได้เลย
ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันมีเงิน
อุ๊ย มีเงินตบมือให้หน่อย มีเงิน มีเท่าไหร่ อย่าบอกนะว่า20 บาทอ๋อ <laughs> เยอะนะเนี่ย
บีม มีครั้งนี้แหละที่เธอพูดถูกใจฉัน
พวกเธอนี่ก็ยังชอบดูถูกคนเหมือนเดิมเนาะ ฉันไม่ได้มีแค่20 บาทหรอก ฉันมี นี่ 200,000 พอไหมค่าข้าว
200,000เธอบ้าหรือเปล่าแอม ใครเขาพกเงินสดมาเยอะขนาดนี้
ก็แถวบ้านฉันเขาโอนเงินกันไม่เป็น ก็เลยต้องพกเงินสด ทำไมไม่พอเหรอบีม แล้วอีกอย่างนะปานัน เธอคิดว่ามี iPhone แล้วรวยเหรอ เธอรู้ไหมว่าควายบ้านฉันตัวละเท่าไหร่
จะไปรู้ได้ไงล่ะ บ้านฉันไม่ได้เลี้ยงควายนี่
ควายบ้านฉันตัวหนึ่งเป็นหมื่นๆ บางตัวก็หลักแสน ฉันยังไม่เห็นต้องมาคุยแบบเธอเลยปานัน
นี่แหละนะ ดูถูกคนอื่น ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรดีไปกว่าเขาเลย
ออม เธอว่าใคร เธอแต่งชุดแม่บ้านนี่ อย่าบอกนะว่าเธอเป็นแม่บ้านอะ
จริงด้วย ฉันเพิ่งสังเกต เธอกระจอกขนาดนี้เลยเหรอออม
ใช่ ฉันเป็นแม่บ้าน เพิ่งเลิกงานมา เป็นแม่บ้านแล้วมันผิดตรงไหนเหรอ
มันไม่ผิดหรอกที่เธอเป็นแม่บ้าน แต่อย่าไปบอกใครนะว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน พวกเราอาย
ออมเขาทำงานกับฉัน มีใครมีปัญหาอะไรไหม
อ๋อ ถ้าทำงานกับท่านประธานไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
ออม มานั่งเถอะ
ออม
โอ๊ยสะใจ
อย่าคิดมากนะออม พวกเราก็แค่แกล้งขำๆ เหมือนตอนสมัยเรียนไง
ขำๆเหรอ พวกเธอไม่มีสิทธิ์มาทำกับฉันแบบนี้นะ
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ บีมเขาเป็นดาวมหาลัย ฉันเป็นประธานคณะ ส่วนเสี่ย คุณพ่อเขาก็บริจาคเงินให้กับมหาลัยทุกปี คราวนี้รู้หรือยังว่ามีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์
แต่แค่มีฐานะทางบ้าน ถึงกับอ้างสิทธิ์รังแกคนอื่นได้เหรอ
อย่าพูดมากนะออม ท่านประธานครับ สรุปพอจะช่วยผมได้บ้างไหมครับ ไม่งั้นผมคงโดนสังคมดูถูกแน่ๆเลย
จริงๆฉันก็อยากจะช่วยนะ แต่ฉันไม่มีอำนาจตัดสินใจ
ท่านประธานคะ ท่านประธานใหญ่สุดในบริษัท ทำไมถึงไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจล่ะคะ
จริงๆแล้วฉันไม่ใช่ท่านประธาน
เอ้า ถ้าไม่ใช่ท่านประธานแล้ว
ฉันเป็นแค่แม่บ้าน
ฮะ
แม่บ้าน
แม่บ้าน
แล้วท่านประธานตัวจริงคือใครล่ะคะ อย่าบอกนะว่าเป็น
ใช่ จริงๆแล้ว ฉันคือประธานบริษัทวีคิสมายปลอมตัวมา เฟิร์น ออกมานี่ก่อนเร็ว
คะท่านประธาน
ฉันได้รับเมลจากเพื่อนร่วมรุ่น เขาจะนัดทานข้าวกัน
อ๋อค่ะ
เธอจำเช็คได้ไหม
จำได้ค่ะท่านประธาน
เขาเสนองานมาที่บริษัทเรา แต่ฉันยังไม่ได้อนุมัติหรอก
ทำไมเหรอคะท่านประธาน
ได้ข่าวว่าบริษัทเขาชอบหนีงาน ฉันก็เลยกลัว
อ๋อค่ะ
แล้วที่เขานัดทานข้าวกัน เธอไปด้วยนะเฟิร์น
เออแต่หนูกลัวเขาดูถูกหนูนะคะ
จริงด้วย เขาชอบดูถูกพวกเรานี่เนาะ เฮ้ย เมื่อไหร่คนพวกนี้จะหมดไปจากสังคมสักที เอางี้ เธอกับฉันสลับตำแหน่งกัน ฉันอยากรู้ว่าไม่เจอกันตั้ง5 ปี นิสัยพวกเขาจะเหมือนเดิมไหม
ค่ะท่านประธาน
ท่านประธานผมขอโทษนะครับ
เฟิร์น นี่เธอเป็นแม่บ้านจริงๆเหรอเนี่ย
นี่ฉันลูกสาวด็อกเตอร์ดนัย ต้องไหว้แม่บ้านเหรอเนี่ย
พวกเธอนี่มันจริงๆเลย แค่ใส่เสื้อดูดี หลอกว่ามีตำแหน่ง ก็ยกมือไหว้ผงกผงก แต่พอเห็นคนอื่น เขาใส่เสื้อผ้าธรรมดา ก็ว่าเขากระจอก สังคมพวกเธอมันต่ำตม ชอบดูถูกคนอื่น โดยเฉพาะเธอ เสี่ย เธอจะต้องได้รับผลกรรมในครั้งนี้
ท่านประธานผมขอโทษ ผมขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมครับ ผมผิดไปแล้ว
โอกาสมันมี แต่ไม่ใช่จากฉัน
ท่านประธาน
ไปเฟิร์นกลับออฟฟิศกัน
ค่ะท่านประธาน
บริษัทผมต้องแย่แน่ๆเลย
ใจเย็นนะเสี่ย
ใจเย็นๆก่อนนะ
เฮ้ย นี่แหละนะ พวกชอบดูถูกคน
เค้กสตรอเบอรี่มาแล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
หุยน่ากินจังเลย ขอบคุณค่ะ
เข้าก่อนไม่เอาเข้าก่อนอะไรกันเนี่ย
นี่พวกเธอมาทำอะไรที่ร้านฉันกันน่ะ
ฉันจะเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมฉันทำมาเดือนนี้แล้วอ่ะฉันทำไปเลยนะจ่ายค่าเทอม
เอามาเร็วๆสิเดี๋ยวเดือนนี้แล้วไม่มีเงินลงขอยืมหน่อยเดี๋ยวสิ้นเดือนคืน
โอ๊ยฟังไม่รู้เรื่อง พูดทีละคน
ขอ
ยืม
เงินหน่อย
ได้ไหม
ได้ไหม
ยืมเงิน เพื่อนๆมาขอยืมเงิน ปฏิเสธยังไงดีคะ โทรมาอีกแล้ว ยืมตังค์แน่ๆเลย
ตัดสายเหรอเนี่ย ทำไมไม่รับ อย่างเงี้ยต้องไปที่ร้าน ก็อยู่ร้านนี่ ทำไมไม่รับ ไม่เปิดประตูเหรอคะ
อ๋อ ไม่ต้องเปิดแล้วค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ทานต่อเลยนะคะ
วันนะฉันขอยืมแค่นิดเดียวเองฉันเอาเงินไปลงทุนเดี๋ยวได้เงินคืนนะสิ้นเดือนนี้ฉันก็คืนแล้ววัน
โอ๊ย ฉันบอกแล้วไงว่าเงินไม่ได้อยู่ที่ฉัน ฉันไม่ได้เก็บเงิน
โอ้วันฉันยืมแค่นิดเดียวไม่ได้หรอเป็นเพื่อนกันมาตั้ง10 ปีแค่นี้ให้ไม่ได้หรือไง
ฉันบอกว่าเงินไม่ได้อยู่ที่ฉัน จะตามตื้อไปถึงไหนเนี่ย ถ้าฉันไปเข้าห้องน้ำไม่ตามไปยืมในห้องน้ำเลยไง
เธอก็ให้ฉันยืมสิถ้าเงินไม่ได้อยู่ที่เธอจะไปอยู่ที่ใครล่ะอย่ามาโกหกฉันนะ
ก็อยู่ที่แม่ฉันไง เธอจำได้ไหมยายสีอ่ะ เธอก็รู้นี่ว่าโหดขนาดไหน เอาไหมโทรศัพท์เอาไปคุยเลยไหมเดี๋ยวฉันไปเอาให้ เอาไหม
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาฉันไม่ยืมแล้วก็ได้โทรไปก็โดนด่าหูดับพอดี
พี่วัน พี่วันเคยเห็นแมวหนูใช่ไหม พี่วันก็รู้ว่ามันน่ารักขนาดไหนอะแต่ตอนนี้มันป่วยอะหนูขอยืมเงินหน่อยนะคะ หนูจะเอาไปรักษา
แมว แมว <laughs> แมว หืม
พี่วันเป็นไรอะ
แมว บินได้อุ้ยแมวบินได้ ฟิวฟิวไปไหมไปปะ
ไปไหน ไม่ไป หนูไม่ยืมแล้วพี่วัน
วัน ฉันขอยืมเงินหน่อยสิสัก2-3 แสน ฉันจะเอาไปจ่ายค่าบ้านอ่ะ เนี่ยฉันไม่ได้จ่ายมา3-4 เดือนแล้ว เดือนหน้าเขาก็จะมา
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลค่ะเฮีย วันนี้เลยเหรอคะ พอดีว่ายังไม่มีเลยค่ะ ค่ะค่ะ ได้ค่ะ ต่อ
ก็เดือนหน้าเขาจะมายึดบ้านฉันแล้ว ฉันคงจะไม่มีที่
แป๊บเอ้ยแป๊บนึง ฮัลโหลค่ะ เจ๊เหรอคะ อุ๊ยวันนี้ยังไม่มีเลยค่ะ เป็นอาทิตย์หน้าได้ไหมคะ ฮะ จะส่งมาเฟียมาเลยเหรอคะ เจ๊คะ อย่าเพิ่งวาง อุ้ยอ่อมแอม ฉันแย่แน่ๆเลย เจ๊กำลังจะส่งมาเฟียมาที่นี่แล้ว เธอมีตังค์ให้ฉันยืมสัก2-3 แสนไหมอะ
ฮะ มาเฟียเลยเหรอ เออ เออวันฉันมีธุระต่ออ่ะ ฉันขอตัวก่อนนะ
เอ้าอ่อมแอม อ่อมแอมกลับมาก่อน
พี่วันหนูขอยืมเงินหน่อยนะ หนูจะไปจ่ายค่าเทอม เขาบอกว่าถ้าไม่จ่ายภายในสิ้นเดือนนี้เขาจะไล่หนูออก นะพี่วันนะ นะ
จริงๆ พี่ก็อยากช่วยนะ แต่ว่าทุกวันเนี้ยแค่เงินจะกินข้าวอ่ะพี่ยังไม่มีเลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงร้านก็ต้องจ่ายอีกอ่ะโอ๊ย ถ้าพี่จะหาเงินพี่คงต้องขายร้านแล้วแหละ
งั้นหนูไม่ยืมแล้วก็ได้ค่ะ สู้ๆนะคะ หนูกลับก่อนนะคะ
ขอบใจนะวัน ถ้าไม่ได้เธอนี่ฉันแย่เลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก เป็นเพื่อนกันน่ะ มีอะไรช่วยได้ก็ช่วยกันไป หูแหวนสวยอะ
อ๋อเนี่ยเหรอไม่เท่าไหร่หรอก1 บาทวงหนึ่ง2 บาทวงหนึ่งแล้วก็นี่เลท5 บาท
โหยแสบตาเลยอะขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม
ได้ได้นี่อ่ะ
เนี่ยเสียตาแล้วนะ
เอา
โหยอุ๊ยดูอีกวงหนึ่งสิ
เอาไปเอาไป
โหเลดด้วยเลดด้วย
ฮะไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะเอาไปดูเป็นบุญตาไป เอา
โห อุ้ยงั้นของพวกเนี้ยฉันเอาจำนำไว้เลยแล้วกันนะเธอเอาเงินมาคืนฉันเมื่อไหร่แล้วเธอค่อยมาเอาคืนไป
เฮ้ยไม่ได้นะของพวกนี้แพงกว่าเงินที่ฉันยืมอีก เอาเงินเธอคืนไปเลยแล้วเอาของฉันคืนมาด้วย
ก็นึกว่าจะยืมยืมไหมเอาไหมยืมสิ
ไม่เอาแล้ว
โห
อะไรกันคะพี่วัน
แล้วน้องดาวมาหาพี่ทำไมล่ะ
มายืมเงินค่ะ
มายืมเงินก็ต้องทำงานแลกเงิน
อ๋อ แค่นี้ใช่ไหมคะ สบายมากค่ะ เดี๋ยวหนูทำให้
เดี๋ยวยังไม่หมด
ซักผ้าด้วยเหรอคะ
ยังมีอีกนะล้างจานล้างรถเช็ดกระจกอ๋อแล้วก็ ล้างห้องน้ำขัดโถส้วมจ่ายตลาดทำอาหารแล้วก็
พอแล้วพี่วัน พี่วันฟังหนูนะ หนูไม่ยืมแล้ว
โห นึกว่าจะมีคนมาทำความสะอาดบ้านให้พี่ซะอีก เซ็น
หนังสือสัญญาเงินกู้ คิดดอกเบี้ยวันละ5,000 บาท ถ้าไม่จ่ายตามกำหนดสามารถยึดบ้านรถที่ดิน ถ้าเซ็นแล้วไม่สามารถยกเลิกได้ทุกกรณี เฮ้ยอะไรเนี่ยวัน
ก็สัญญาเงินกู้ไงฉันให้เธอยืมเงินได้เธอก็เซ็นสิเซ็นเลย
ฉันไม่เซ็นหรอกสัญญาเงินกู้อะไรโหดขนาดนี้ไม่เคยพบเคยเจอเอาไปเซ็นคนเดียวไป
เอ้าไม่ยืมแล้วเหรอ
ไม่ยืมแล้ว
โอ้ โอ้โห
วันฉันขอยืมเงินหน่อยดิ พอดีอะกระเป๋าคอลเลคชันใหม่เพิ่งออกมาฉันอยากได้มันสวยมากเลยนะวันเพื่อนในกลุ่มก็หิ้วกันไปหมดแล้วอะของมันต้องมี
ฉันไม่มีหรอกอ่อมแอมจะไปเอาที่ไหนมาให้ล่ะ
โหอย่ามาโกหกหน่อยเลยเธอเป็นเจ้าของร้านอาหารหรูจะไม่มีได้ไงเธอมีเงินตั้งเยอะตั้งแยะให้ฉันยืมหน่อยไม่ได้เหรออย่ามาขี้งกหน่อยเลย
ขี้งกเหรอ ฉันทำมาหากินกว่าจะได้เงินแต่ละบาทเธอรู้ไหมมันยากลำบากขนาดไหน วันๆเอาแต่แต่งตัวสวยๆหิ้วกระเป๋าแพงๆไปช้อปปิ้ง คิดจะหางานทำบ้างไหม เที่ยวมาหายืมเงินคนอื่นเนี่ยเธอมีจิตสำนึกบ้างไหมสักแต่ว่าจะยืมจะยืมไม่หาเองบ้างล่ะ
วัน ฉันแค่
ยังจะยืมอยู่อีกเหรอฉันพูดสอนปากจะฉีกถึงรูหูอยู่แล้ว ไม่เข้าใจบ้างเลยหรือไงเนี่ย สอนยากสอนเย็น ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ย ไม่ยืมก็ได้ บ่นยิ่งกว่าแม่อีก
รู้จักฤทธิ์แม่น้อยไปซะแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ 9 วิธีเอาตัวรอดเมื่อมีคนมาขอยืมเงิน ชอบวิธีไหนก็เอาไปใช้กันได้นะคะ